ผู้ชายคนหนึ่งนะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตมาก ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็รู้สึก ไม่มีชีวิตชีวา แต่ละวันแต่ละวันนะผ่านไปอย่างเชื่องช้า กินอะไรก็ไม่มีรสชาติ ไปเที่ยวไหนก็ไม่มีความรู้สึกสนุก เหมือนกับเพื่อนๆที่ไปด้วย คุยกับใครนะใจก็เหม่อลอย เขาคุยตลกก็ไม่ได้หัวเราะ ชีวิตนี่มัน รู้สึกมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก เบื่อหน่ายกับการมีชีวิต ถึงกับบ่น กับคนรอบข้างว่านะไม่อยากอยู่แล้วอยากตาย เช้าวันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขากำลัง เฝ้าร้านอย่างหงอยๆนะ ก็เป็นเจ้าของร้าน ก็เฝ้าไปอย่างไม่มีชีวิตชีวาเท่าไหร่ จู่ๆก็มีโจรเนี่ย คนหนึ่งเนี่ย เข้ามาที่ร้านของเขา ตอนที่ปลอดลูกค้า นะมีปืนด้วย แล้วก็มาค้น ลิ้นชัก เพื่อจะเอาเงิน บอกว่าเจอเงินไม่กี่ร้อย เขาก็ไม่พอใจ ก็เอาปืนขู่ ชายคนนั้นเนี่ยว่าให้บอกที่ซ่อนเงินเก็บเงินไว้ที่ไหน เขาก็พยายามอธิบายว่าไม่มีแล้วมีเท่านี้แหละ โจรก็ไม่ยอมไม่เชื่อ ซ้อมนะทั้งต่อยทั้งเตะ เรียกว่า ไม่ลดลาวาศอกเลย ก็ไม่ได้คำตอบนะโจรก็เลยโมโห เอาปืนจ่อขมับเลย แล้วขู่นะว่าให้บอกนะที่เก็บเงินซะ ไม่งั้นจะยิงนะ ชายคนนั้นก็ปฏิเสธมันไม่มีแล้ว โจรก็โมโหนะ จะเหนี่ยวไกยิงนะ สงสัยติดยา ไม่คิดอะไรแล้ว คิดแต่จะเอาชนะท่าเดียว ก็พอดีเลยนะมีบุรุษไปรษณีย์ เดินเข้ามา ที่ร้านของชายคนนี้ โจรนี่มันนึกว่าตำรวจนะ นึกว่าตำรวจมาก็เลย รีบผุนผันออกจากร้านไปเลย ทิ้งชายคนนั้นเนี่ยซึ่งนอนงอกองงอขิงด้วยความเจ็บปวด พอเหตุการณ์สงบนะ ปรากฏว่าชายคนนั้นเนี่ยพบว่า เมื่อถึงเวลากินอาหารนะอาหารเที่ยงมันเป็นอาหาร มื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลย อาหารนี่มันกลับมามีรสชาติขึ้นมาใหม่ และที่สำคัญคือว่าเขารู้สึกเบิกบาน นะ อย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อนเลย ในความเปลี่ยนแปลงเนี่ยในความรู้สึกของเขามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ดีใจที่เขารอดตายนะเกือบจะตายอยู่แล้ว แต่ก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ทำไมดีใจที่รอดตายในเมื่อ ก็บ่นอยู่ทุกวันว่าอยากตายอยากตายนะ แล้วทำไมถึงเวลาที่ไม่ตายแล้วรอดตายได้นี่กลับดีใจกับ แช่มชื่นเบิกบาน ก็คงเป็นเพราะว่าเขาได้พบว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ ชีวิตนี่มันมีคุณค่าน่าหวงแหน ไอ้ตอนที่ ชีวิตเนี่ยมันราบรื่นปกติเนี่ยนะ เขารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ไม่อยากอยู่ แต่ถึงเวลาที่ เจอวิกฤตนะกำลังจะตายเนี่ย ถึงตอนนั้นจึงรู้ว่า ชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่า นะ พอรู้สึกว่าชีวิตมันมีคุณค่าน่าหวงแหนนะ แล้วก็เมื่อรู้ตัวว่ารอดตายมาได้เนี่ยเขาก็เลย ดีใจนะ แล้วรู้สึกกลับมา มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ ไอ้ความคิด รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตหรือความคิดว่า อยากจะตายอยากจะตายนี่มันหายไปเลย นะเพราะได้พบความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตนี้มันยังมีคุณค่าอยู่ มาเห็นคุณค่าของชีวิตตอนไหนนะ ตอนที่กำลังจะสูญเสียมันไป จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่แต่ชีวิตนะ ที่เรามาเห็นคุณค่า ต่อเมื่อมันกำลังจะสูญเสียไปเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกันนะ ไอ้ตอนที่มันยังอยู่กับเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่ามันเท่าไหร่ แต่พอ กำลังจะเสียมันไป หรือเสียมันไปแล้วเนี่ย จึงเห็นคุณค่าของมันขึ้นมา มานึกดูเนี่ยก็ น่าคิดนะคนเราเนี่ย จะเห็นคุณค่าของสิ่งใดเนี่ย ก็มีสองช่วงนะสองขณะ คือหนึ่ง ช่วงที่ เรายังไม่ได้มีมัน หรือช่วงที่มันยังอยู่ห่างไกล กับสองเนี่ยก็คือช่วงที่ สูญเสียมันไปละ หรือกำลังจะสูญเสียมัน แต่ตอนที่มันอยู่กับเราเนี่ยนะ คนไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าอยู่ไปนานๆเนี่ย อย่างเสื้อผ้าเนี่ยนะ ถ้ามันยัง เราอยากได้อยากซื้อ ก็ตอนที่ เขาวางขายอยู่ในร้านนะ วางขายอยู่ในร้านนี่โอ้เห็นอยากได้ บางที เก็บเอาไปฝันเลยเพราะว่าเสื้อมันราคาแพง ก็ดิ้นรนขวนขวายเก็บเงินเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อมัน หรือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะ อยากได้ รองเท้านะ ที่ใช้ออกกำลังกายเนี่ยอย่างเช่นพวกไนกี้เงี้ยโอ้อยากได้เลยนะ บางทีถึงกับไปปล้นเข้ามาเลยนะไปปล้นเอาเงินเพื่อมาซื้อหรือบางทีก็ ไปปล้นจากเจ้าของนะที่เขากำลังสวมอยู่ เพราะว่าอยากได้มากนะ แต่พอได้มาแล้วนะ อย่างเช่นเสื้อเนี่ยพอได้มาแล้วนะ ไม่กี่วันนะ มันก็หมดเสน่ห์ แขวนไว้ในตู้ นะ ก็ รู้สึกเฉยๆแล้วผ่านไปไม่กี่วันรู้สึกเฉยๆทั้งๆที่ก่อนที่จะได้มันมานี่โอ้อยากได้เหลือเกิน แต่พอได้มาแล้วนะไม่กี่วัน นะมันก็ ไม่ค่อยมีความหมายนะต่อความรู้สึกของเรา อยากได้ตัวใหม่นะ อยากได้ตัวที่ยังไม่ได้ หรือตัวที่ยังไม่มี พอได้มาแล้วก็สักพักก็เฉยๆบางทียังไม่ทันได้ใส่เลยนะ แต่พอ มันหายไปหรือว่าสูญเสียมันไป หรือพอจะมีคนมาขอ หรือบางทีจะบริจาคนะ บางคนเนี่ยเขาเล่าว่าเนี่ย เสื้อหลายตัวเลยนะ ซื้อมาไม่ได้ใส่ บางทีไม่เมินด้วยนะ พอจะบริจาคเนี่ยไอ้ทีแรกก็ อยากจะบริจาคนะ แต่พอเห็นกับตาจับกับมือ เสียดายนะไม่อยากจะบริจาคแล้ว มาเห็นคุณค่าก็ตอนที่กำลังจะเสียมันไป หรือว่าเสียมันไปแล้วนะ ก็มานึกเสียใจนะ แต่ตอนที่มันอยู่กับเรานี่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ ไม่ใช่เฉพาะเสื้ออย่างเดียวนะอย่างอื่นด้วยนะข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้ง สิ่งที่มันอยู่กับเราตลอดเวลาเช่นลมหายใจเนี่ย ลมหายใจที่มันอยู่กับเรา ตลอดเวลา เราไม่ค่อยเห็นคุณค่ามันเท่าไหร่นะ ไม่รู้สึกดีใจที่ยังมีลมหายใจ หรือว่ายังหายใจได้ปกติ แต่มาเห็นคุณค่าของมันตอนที่เริ่มหายใจไม่ออก จะเป็นเพราะโรคหรือเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่ ทำไมตอนที่มันอยู่กับเราเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าทำไมต้องรอให้มัน จากมันไปซะก่อนนะจึงเห็นคุณค่าของมัน คนเราเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างมากมายนะที่เป็นของดีๆ ทั้งลมหายใจทั้งสุขภาพทั้งตาที่ยังมองเห็นหูที่ยังได้ยิน นะคนรอบข้างที่ยังอยู่กับเรา แต่เราไม่ค่อยเห็นคุณค่า ไม่ค่อยรู้สึกว่า การที่สิ่งเหล่านี้คนเหล่านี้อยู่กับเรานี่เป็นโชค แต่พอสูญเสียไป ก็กลับเสียอกเสียใจนะรู้สึกเสียดาย ซึ่งมันก็สายไปแล้วนะ ทำไมเราไม่กลับมาเห็นคุณค่านะของสิ่งเหล่านั้น นะขณะที่ ยังอยู่กับเรา ถ้าเราเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้นะ เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องรอคอยความสุขจากสิ่งที่ยังไม่มี หรือสิ่งที่ยังไม่ได้มา หรือไม่มามัวแต่เสียใจกับสิ่งที่เสียไปแล้วว่า ไม่น่าเลยนะ อย่างชายคนนี้เนี่ยอยากตายอยากตายเนี่ย พอถึงเวลาจะตายจริงๆชีวิตกำลังจะหลุดลอยไปโอ้ ถึงเขาไม่เห็นคุณค่า พอเห็นคุณค่าแล้วเป็นไง กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิม มีความสุขการมีชีวิตกินอะไรก็อร่อย แม้จะไม่ได้ซื้อจากห้างหรือว่าจากร้าน ลองกลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี โดยระลึกว่าเนี่ย สักวันหนึ่งมันก็จะหายไปนะสักวันหนึ่งก็จะสูญเสียไปนะ พอคิดแบบนี้เข้านะ มันจะเริ่มกลับได้สตินะได้คิดขึ้นมานะแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้องรวมทั้งคนด้วยนะ ซึ่งในอีกแง่หนึ่งก็ทำให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้น แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด